ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมอ่านคำเตือนให้ครบถ้วนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi นะครับ วันนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า PlayDoge นะครับ เป็นโปรเจกต์มีมนะครับ เป็นเหรียญมีมเนี่ยแหละ แต่เขาจะมีเกม Play to Earn มารองรับด้วยในอนาคตนะครับ ซึ่งเฟสปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการทำ Pre-Sale นะครับ ซึ่งไอตัวเหรียญนี้เนี่ยใช้สำหรับในการเล่นเกมนะครับตัว PlayDoge ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมในลักษณะของ Tamagotchi นะครับวัยรุ่นยุค 90 อย่างพวกเราเนี่ยน่าจะเข้าใจกันดีนะครับ ตัว Tamagotchi ก็คือเป็นเหมือนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็น virtual pet นะครับ เลี้ยงอยู่ในอุปกรณ์ เล็กๆ แล้วกันที่เราเขย่าป้อนอาหารป้อนน้ำนะครับ ใครทันสมัยนั้นก็จะรู้ว่ามันน่ารักแล้วก็สนุกมากๆนะครับ ซึ่งคอนเซปต์นี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันย้ายมาอยู่ในโลกของ Web3 Blockchain เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ดังชื่อเลยนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวกับพวก Doge พวกมีมนะครับ จะเป็นมีมหมาๆต่างๆนะครับ ก็เท่าที่ดูในเว็บไซต์นะครับที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับ ก็ถ้าจะเป็นยังไงนะครับ รอชมในคลิปได้เลย แต่ว่าก่อนจะไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์เพจ Facebook ให้ผมหน่อยนะครับ AeAh Crypto GameFi นะครับ ฝากกดไลค์โพสต์นี้แล้วก็ Subscribe YouTube AeAh Crypto GameFi นะครับเราถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ และนี่ก็คือหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะครับ ก็เวลาเข้ามานะครับ เพื่อนๆเข้ามาเนี่ยจะเห็นเป็นภาษาไทยนะครับ เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมบอกไปนะครับ ให้เราไปที่ขวาบนนะครับ ถ้าเราไม่ชอบภาษาไทยนะเราก็ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมถนัดภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ ผมก็จะเปลี่ยนหาภาษาอังกฤษไม่เจอ โอเค อยู่นี่ ผมก็จะเปลี่ยนภาษาอังกฤษมานะครับ โอเค โดยที่ตัวโปรเจกต์นี้นะครับ จะรันอยู่บน Binance Smart Chain นะครับ BSC ของเรานั่นเองนะครับก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวโปรเจกต์นี้ดีกว่าครับ โปรเจกต์นี้มีชื่อว่า PlayDoge อย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นนะครับ Pay Play Pay Play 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 แล้วก็โปรเจกต์นี้นะครับมีชื่อว่า PlayDoge นะครับ เป็น playdoge.exe นะครับ ก็รายละเอียดก็คือเขาบอกว่าตัว PlayDoge เนี่ยเป็นUltimate Mobile Play to Earn นะครับ เป็นเกมที่จะนำเอาตัว Meme Dogecoin นะครับ มาสู่ในTamagotchi ที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นนะครับ มาเลี้ยงเป็นแบบ Virtual Pet นะครับ แต่อยู่ในรูปแบบของ ตัว Blockchain Web3 นะครับ โดยที่โทเค็นของตัวโปรเจกต์นี้จะชื่อว่า Play นะครับ PLAY Play แปลว่าเล่นเลยนะครับ Play Tokens นะครับ Pre-sale to earn crypto while playing nostalgic 2D retro game adventures นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่า nostalgic 2D จะเป็นยังไง ก็ให้นึกภาพ ง่ายๆครับ เป็นเกม 2D ผจญภัยทั่วไปนะครับ เลี้ยง Tamagotchi ทั่วไปเลยนะครับ ก็ดูภาพพื้นหลังประกอบไปด้วยก็ได้นะครับ โอเคครับ ลำดับต่อมานะครับ Start your PlayDoge Adventure นะครับเขาก็บอกว่าตัวเกมเนี่ย ก็คือเป็นจากที่อ่านมาเป็นเกมสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวสไตล์ 8 บิตนะครับ แนวสไตล์ 2D นะครับ แล้วก็ตัว Doge ของเราเนี่ยตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยครับที่อยู่ใน Tamagotchi เนี่ยก็คือ จะคล้ายๆกับตัวสัตว์เลี้ยงจริงๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ในโลก Virtual ที่ต้องการอาหารการ train นะครับ เราต้องการความเอาใจใส่ไม่ใช่เราสิ <laughs> เขาน้องต้องการความเอาใจใส่นะครับ ให้เรา play with it ก็คือเล่นด้วยนะครับ แล้วเรากับน้องนะครับก็อาจจะออกสำรวจออกผจญภัยนะครับ ไปในโลกของ 2D Retro Games นะครับ โดยที่ระหว่างที่เราเล่นเราสามารถ earn play token ได้นะครับสำหรับการดาวน์โหลด PlayDoge นะครับก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ ต้องติดตามชมก็คือจะเป็นเฟสต่อไปเดี๋ยวจะมีบอกใน roadmap นะครับ และทางโปรเจกต์นี้เองนะครับก็ยังได้รับการ audit เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปอ่านดูได้นะครับ audit ตรงนี้กดเข้ามาปั๊บลองเลื่อนอ่านได้เลยนะครับปึ๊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 บแต่คลิปนี้นะครับไม่ใช่การชักชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ผมแค่นำข้อมูลนะครับมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ถ้าใครสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ DYOR นะครับ Do your own research เยอะๆนะครับ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่เสมอนะครับผม และในส่วนนี้นะครับเราก็จะเห็นตัว buy tokens อยู่ที่ขวามือนะครับตรงนี้เลยนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของ pre-sale เดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าทำไมอยู่ในช่วงของ pre-sale นะครับมันจะมีบอกใน tokenomics ด้านล่างนะครับเท่าที่ผมดูมานะครับหน้าตาของ pre-sale นะครับก็จะบอกว่าตอนนี้เขา raise fund ไปได้ถึง 6 ล้านกว่าดอลลาร์แล้วนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วก็ อีก 2 วันกว่าก็จะอัปเดตเป็น price ตัวต่อไปนะครับ ก็คือราคาอาจจะขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ สำหรับตัวโทเค็นที่สามารถใช้ซื้อตัวนี้ได้ก็จะมี Ethereum นะครับ USDT Visa Card นะครับ Buy ด้วย bnb ก็ได้นะครับ แล้วก็ Connect Wallet เป็น MetaMask แล้วก็เป็น Wallet อื่นๆทั่วไปนะครับ สำหรับในหน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า นี่ผมคิดว่านะ นี่น่าจะเป็นหน้าตัว Mock up เกมละกันครับ คิดว่าเขาน่าจะทำมาประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผมให้ดูคือผมจะมาดู about ตรงนี้นะครับ about เนี่ยเขาบอกว่าตัว PlayDoge นะครับก็จะเป็น mobile game แหละที่จะรวมเอา Tamagotchi ที่เป็น virtual pet นะครับ มา ผนวกเข้ากับตัว Digital Economy นะครับของ Cryptocurrency นะครับ โดยที่เราก็ทำการเลี้ยงน้องตัว PlayDoge เนี่ยให้เหมือนกับตัวเลี้ยง Tamagotchi เลยนะครับ ก็คือให้อาหาร train พาไปออกกิจกรรมนู่นนี่นั่นทั่วไปนะครับ ในโลกของคลาสสิก 8 บิตนั่นเอง แล้วก็จะมีการผจญภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นอายของ Nostalgia ยุค 90 นะครับ และยังสามารถ earn คริปโตในเกมนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกม Play to Earn นะครับ P2E นั่นเองสำหรับ Inspiration นะครับ แรงบันดาลใจมาจากไหน แรงบันดาลใจเขาบอกว่าก็ตั้งแต่ปี 1996 นะครับ ก็มีการขาย Tamagotchi ไปมากกว่า 82 ล้านเครื่องนะครับ นู่นนี่นั่น ลองไปอ่านดูนะครับ ตัวนี้ผมจะข้ามไปเพราะมันเป็นแรงบันดาลใจเนาะ ต่อมาเป็น game feature นะครับ ตัว game feature เนี่ยเขาบอกว่า PlayDoge เนี่ยจะนำเอา Virtual Pet นะครับ มาสู่ยุคศตวรรษที่ 21 นะครับ ด้วยความคมชัดระดับ High Definition Pixels เลยทีเดียว แล้วก็สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ให้อาหาร training อย่างที่เคยบอกไปแบบ Interactive กับสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ คือสื่อสารกัน two way เลยนะครับผม แล้วก็จะมีรวมถึงตัว Blockchain Security นะครับ โดยที่หลักการเล่นเกมก็จะเหมือนที่กล่าวไปด้านต้นนะครับก็เลี้ยงน้องดูแลน้องนะครับ ฝึกน้องให้อาหาร แล้วก็ตะลุย Adventure ไปด้วยกัน แล้วก็ earn เป็นตัว Play Token นะครับ และในส่วนของ roadmap นะครับก็จะเป็นดังนี้เลย เขาแบ่งออกเป็น 4 เฟสนะครับ โอ้โห เป็นเกม 90 เลย ผมจำชื่อเกมไม่ได้นะ แต่มันยิงแมงอย่างนี้แหละปุ๊บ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 สนุกมากนะครับเฟส1ก็คือcontract audit เขาได้ audit เรียบร้อยแล้วนะครับ Pre-sale begin เริ่ม Pre-sale ซึ่งตอนนี้ก็ Pre-sale มาสักพักแล้วล่ะ แล้วก็ activate social เขาก็มี community ของเขาแล้วมีทวิตมี Telegram ครับ First marketing push ผมคิดว่าเฟส1เราน่าจะผ่านไปแล้ว เฟส2 develop begins pre-sale conclude token launch on DEX ผมว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในเฟส2นะครับ ก็คือยังอยู่ในช่วงของ pre-sale นะครับ ยังอยู่ใน pre-sale อยู่นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าในเฟส2นี้เองเนี่ยเขาก็จะ list ตัวเหรียญนะครับใน DEX Decentralized Exchange นะครับ ในเฟส3ก็จะมีmarketing pump นะครับ มี PlayDoge App Testing นะครับ ก็คือน่าจะเป็นตัวเกมเปิดมาเป็นเหมือนคล้ายๆ Alpha Test ให้เราได้ลองเล่นกันมั้งครับ แล้วก็มีมินิเกมแบบ Beta นะครับ แล้วก็ list บน Centralized Exchange ด้วย ก็อาจจะเป็นพวก Binance อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ครับ แล้วก็เฟส4นะครับ PlayDoge ก็คือจะปล่อยตัว PlayDoge App Release แบบเป็นทางการ ก็คือปล่อยตัวเกมให้เราเล่นนะครับ แล้วก็มีมินิเกมด้วยนะครับ แล้วก็มี Community Airdrop นะครับ และในส่วนของตัว Tokenomics นะครับ PlayDoge Tokenomics เนี่ย ก็จะเห็นดังนี้เลยนะครับ สาเหตุที่ว่าทำไมโปรเจกต์นี้มีมาสักพักแล้ว ผมมาเจอปุ๊บ มันก็ยัง Pre-sale อยู่นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือตัวโปรเจกต์นี้เนี่ย มันแบ่งมา Pre-sale 50%เลยนะครับ โดยที่โทเค็นเขาบอกว่าเขามีอยู่ 9.4 พันล้านเหรียญ โดยที่ Pre-sale เหรียญ 50%ก็คือ 4,700 ล้านโทเค็นนะครับ มา Pre-sale อยู่ แล้วก็เป็น Community Rewards นะครับ 611 ล้านโทเค็นนะครับ เอามาทำเป็น Liquidity นะครับ ไว้เป็นกองทุนหมุนเวียนนะครับ 1,081 ล้านโทเค็น งบสำหรับ Marketing นะครับ 940 ล้านโทเค็นนะครับ Project Funds นะครับ เงินทุนสำรองโปรเจกต์นะครับ 10%ก็คือ940 ล้านโทเค็น แล้วก็ Staking 1,128 ล้านโทเค็น นับเป็น 12%ของทั้งหมดนะครับ ก็จากที่เห็นก็คือ Pre-sale เขาค่อนข้างเยอะก็คือ 50%เลยนะครับ ก็เลยถึงว่าทำไมตอนนี้ผ่านมาสักพักแล้วก็ยัง Pre-sale อยู่นะครับ แต่หลังจาก Pre-sale จบปุ๊บ เขาจะเริ่ม step ต่อไปนะครับ ก็คือจะเริ่มปล่อยเหรียญแล้วก็เริ่ม launch ต่างๆ ตามเฟสที่เราดูเลยครับ น่าจะเฟส3นะครับ เริ่มเฟส3ละ แล้วก็เลื่อนลงมาครับปั๊บก็จะเป็นเขาทำเป็นแบบนี้ให้ดูง่ายๆ ก็คือแบบ how to buy and connect ก็คืออาจจะซื้อตัว play token ยังไง PlayDoge ของเขายังไงนะครับ เขาก็บอกวิธีการเชื่อม MetaMask ทั่วไปนะครับแล้วถ้าจะ swap ล่ะเขาก็มีวิธีบอกนะครับ stake ทำยังไงนะครับ แล้วก็เคมนะครับแต่เขาก็บอกว่าหลัง pre-sale จบเขาถึงจะมีเหรียญให้เคมนะครับต้องรอหลัง pre-sale จบนะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ FAQ นะครับแต่ผมชอบหน้าเว็บไซต์มันมากเลยนะ คือน่ารักนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือหรืออะไรนะครับ แค่บอกว่าตัวเว็บไซต์มันน่ารัก สุดท้ายแล้วทุกท่านลองดูนะครับ ประเมินดูอาจจะหยอดขำๆก็ได้นะครับ โปรเจกต์ผมพยายามหาโปรเจกต์แบบนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับ ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ลองหยอดๆดูขำๆนะครับ ถูกหวยก็อย่าลืมผมก็แล้วกันนะครับ <laughs> เอาจริง ใน FAQ เขาจะมีบอกว่า what is PlayDoge นะครับ ก็จะมีบอกปึ๊บปึ๊บ PlayDoge คืออะไรนะครับ ดาวน์โหลด PlayDoge ได้ยังไง เขาก็จะบอกนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ลองอ่านได้เลย และในส่วนของ staking นะครับ ผมก็เข้ามาจากตรงนี้เลยนะครับ คลิก staking คำนี้เข้ามาด้านบนนะครับ มันจะแยกกับตัวหน้า main หลักนะครับต้องลองดูนะครับ เข้ามาก็จะบอกว่าเอา welcome to PlayDoge staking นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะ stake บน Ethereum หรือ Binance Smart Chain นะครับ รายละเอียดก็ตามนี้เลยครับ มีเปอร์เซ็นต์บอก มีนู่นนี่นั่นบอกนะครับ สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ มี total supply บอกนะครับ โอเค ถ้าเขาเปิด stake ปุ๊บก็มาหย่อนกันได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของตัว PlayDoge Project ที่ผมมารีวิวให้ฟังกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยในอนาคตถ้าเป็นตาม roadmap นะครับ จะน่าสนใจมากๆเลยก็คือจะมี Tamagotchi ให้เราได้เล่นกันเป็นแอปบนมือถือเลยนะครับ จะไม่ใช่แอปแบบในคอมทั่วไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าให้ผมเดาก็คือ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแอปถึงขั้นอยู่ใน Play Store Google Store ไหมหรือแอปของเขาอาจจะเป็นแบบบนเว็บเบราว์เซอร์ยังไงก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับ แต่สำหรับโปรเจกต์ตัว PlayDoge เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยังอยู่ในช่วง Pre-Sale นะ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาดูนะครับ ก็ยังถือว่ายัง Early อยู่นะครับ แต่ในความ Early ก็จะมีความเสี่ยงนะครับ ให้ทุกท่านประเมินความเสี่ยงดูนะครับ ว่าเรารับความเสี่ยงไหวแค่ไหนนะครับ ถ้าเราไหวแล้วก็จัดไปอย่าให้เสียครับ มีเงินก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหมครับถ้ามีเงินก็จัดประหยัดทำไมนะครับ ถ้าสนใจอยากลงทุนก็เชิญครับ ถ้าใครคิดว่าเสี่ยงก็ศึกษาไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้รีวิวโปรเจกต์ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาทั้งใน YouTube หรือ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe ผมฝากด้วยนะครับ กดไลค์ Facebook ตรงนี้นะครับ กด Subscribe YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วก็แอสมาสุดหล่อนะครับ คนดีคนเดิมจากเพจ AeAh Crypto and GameFi นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายจ้า